สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับ pocky รสทุเรียนเขาเขียนด้วยนะครับว่าผสมทุเรียนแท้ๆโดยทุเรียนแท้ๆนะจ๊ะเราได้ผงทุเรียน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผสมทุเรียนแท้ๆผงทุเรียน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นกันบ้างแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้มี ข้าวสาลี นม ถั่วเหลือง ข้าวบาเล่ ข้าวไรซ์ ข้าวโอ๊ตอาจจะมีอัลมอนด์ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะและตรงนี้นะครับเพิ่งมีเครื่องหมายตาฮาลาลนะครับและก็ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นขนมนะครับดังนั้นเราควรบริโภคแต่น้อยเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะจ๊ะมาจ้าแกะออกมาตึ๊ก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 ตัวนี้ราคาสิบแปดบาทนะครับ เออเฮ้ยกินทุเรียนดีเฮ้ยเฮ้ย กินทุเรียนดีกินทุเรียนดีตึ๊ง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 นี่ เออนี่จ้าสีเหลืองอย่างนี้เอาท่อ อืม ได้อยู่นะ คนเนี้ย ก็โอเคอยู่นะครับ อย่างแรกคือ ในเรื่องความกรอบนะครับก็คือไส้ pocky ทั่วไปแหละ คราวนี้ ในเรื่องของทุเรียนนะ อืม เพื่อน รู้สึกว่า มันใกล้เคียงนะครับกับพวก มันเป็นกึ่งๆชะนีบวกหมอนทองอ่ะ ชะนีก็ไม่ใช่ตรงๆนะหมอนทองก็ยังไม่ใช่นะแต่กินรสชาติแล้วแบบว่า มันเหมือนทุเรียนนะครับผสมกับ ชะนีผสมกับหมอนทองนะครับรสชาติไปทางนั้นอ่ะมันกึ่งๆอ่ะนะครับมันก็เลยว่าเฮ้ย ฟันธงไม่ได้นี่คือชะนีฟันธงไม่ได้นี่คือหมอนทองนะครับแต่รสชาติมันกึ่งๆประมาณนั้นแหละซึ่ง ถือว่าทำได้ดีนะครับทุเรียนเงี้ย เราเจอในรสชาติของข้าวเหนียวทุเรียน เขาเจาะตลาดได้ดีนะถือว่าตัวเนี้ย เราได้กินปุ๊บอะ รสชาติเนี่ยเวลากินข้าวเหนียวทุเรียนนะไอ้ทุเรียนตัวนั้นอะ กัดมาเนี่ยรสชาติประมาณคล้ายๆกันเลยก็ถือว่า เขาทำการบ้านได้ดีมากนะครับเพราะว่า รสชาติกับ ใกล้เคียงอะที่เวลาเราไปซื้อกินอะไอ้ทุเรียนตรงนั้นแหละที่ทำข้าวเหนียวทุเรียนรสชาติอย่างนั้นเลยโอเคครับเป็นการ รีวิวคลิปนี้ไปเป็นเพียงนี้จ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะและใครอยากสนับสนุนเบียร์นะครับก็มีช่องทางลิงก์ของ Affiliate อยู่นะครับก็สามารถเข้าไปก็สั่งซื้อสินค้าอะไรก็ได้ครับเพื่อการสนับสนุนช่องนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ